เช็คข้อมูล นี่เหรอ ใช่ทีมนี้ป่ะ ใช่เหรอ ไหนอะคือตัวเยอรมันอะ บัลลัดโทนี่โค้ด อุ้ย เฮียเจอแล้วหนึ่งตัว ไอ้สัตว์ เจอแล้วหนึ่งตัว เชิญเพื่อนก่อน คนไหนวะ คนนี้เหรอ ใช่ปะ อ๋อเขาชวนโอเคโอเคโอเค เอาเลยดิ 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 พี่โอ๊ตปราโมทย์ไอ้เหี้ยเอ้ย คุณต้องเจอกับพี่โอ๊ตจริงๆเหรอ เฮ้ยไม่ใช่เว้ย เย็ดเค เอาละดิ เจอแล้วดิ เจอแล้วดิ
มัทเทอุส ยูเลนรัน
ไหนขอชมเกมบุกเขาหน่อยสิ
กระบะข้าว
ส่งไปมา
ขอชมเกมบุกเขาหน่อยสิ โหปรับแผนบุกเลยปะเนี่ย
บัลลัก
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ฟิลิปลาม แรเนอร์ กระบะข้าว ยูเลนรัน ชาบุมกุล
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
สัตว์เลย
โทนี่โครส
ทำท่าจะเปิดบอล ชาบุมกุล รอดแล้ว
เฮ้ยเฮียเสียวจัด เฮียจะโดนแล้วลูกแรกกู
รอยส์ โคลเซ่
ไม่มีใครครองบอล เป็นลูกยิงที่คมกริบโทนี่ โครสทำประตูได้อย่างสวยงาม
บาแล้วเดดึกลูกอ่ะ
ประตูแรกของเกมนำ
บาแล้วเดดึกลูกอ่ะ
1-0
แล้วเจ๊น้ำมันเนี่ย
ซอนเฮืองมิน
โทนี่ โครส
เชี่ยเขาเล่นงึกงักงึกงักว่ะสัตว์ เฮ้ยเขาเล่นงึกงักว่ะ
ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
เฮ้ยโดนยิง อุ้ยเฮียฟาวไอสัตว์
เขาได้ฟรีคิกมันอยู่ในตำแหน่งที่น่าลุ้นมากเหมือนกัน
ไอเฮียเอ้ยโดนฟรีคิกระยะนี้เหลือเฮียอะไรล่ะเนี่ย สัตว์เอ้ยระดับนักแข่ง
กิมาโร
อุ้ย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 
หยุดดีมาก
อุ้ย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ล้ำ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 
ล้ำหน้าครับจังหวะนี้
ล้ำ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 จาน
ตามมาด้วยธงแบบนี้ก็เฮเกอร์กันไปแหละครับฝ่ายที่ยิงได้ มัทธิวส์
อ๋อ เสียบอลเฉยเฮีย
เขาครองบอลได้ดีหลังจากบอลนั้น
แรเนอร์ เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
จานฟาว
ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในตำแหน่งที่อันตราย
อ้าวแล้วลูกอย่างนี้ระดับรีเบิร์ต กันไม่อยู่หรอกเอาจริงๆอะ กันไม่อยู่หรอก
โอ้เป็นฟรีคิกที่สุดยอดผู้สาวตูหมดโอกาสเลยครับ
กันไม่อยู่หรอก กันไม่อยู่หรอก
ลูกฟรีคิกที่ยิงได้แบบนี้ต้องบอกว่าต้องเก็บการฝึกซ้อมอย่างหนักแหละครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ กับการฝึก skill ที่เอามาใช้สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้แบบนี้
ถ้าชนะนี่กูไม่เล่นต่อแล้วนะ
ยิงทิ้งห่างออกไป2-0 เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้ โอกาสได้บอลในกรอบ
โทนี่โครส ยูเลนบรัน
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดบอลได้อย่างชาญฉลาดชาบุมกุล
ยากยาก
ให้โอกาสที่ดีแต่ว่าโอ้โหก็ทำเสีย
เขาง่วง
มันอันตรายดูว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
<coughs> ดีครับ
เบรเม่
ส่งคืน
รอยส์
เอ้าไอ้เฮียเตะหัวร้อยอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ซอนเฮืองมิน
อุ้ย อุ้ย
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี
เฮียน้อยเยอะเซฟจะให้สัตว์
เตะมุมโดยโทนี่โครส วีด้า นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
โคลเซ่
จบครึ่งแรกสกอร์2ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
ชนะเราไปให้แก้เด้อเราคิด <laughs> หยอกหยอกหยอก ต้องมีแก้ต้องมีแก้ต้องมีแก้
ยูเลนบรัน ชาบุมกุล รอยส์
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
อุ้ยเฮียเอ้ย
โทนี่โครส
โหเฮียโดนเด
ได้โอกาสแล้ว
ไม่โดนเว้ยสัตว์
ไม่มีใครครองบอล ส่งไปมา
โคลเซ่
เสียบอลในกรอบเขตโทษ โอ้โหยิงลูกนี้
อุ้ยนิดเดียว
มันอันตรายหรือว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
ยูเลนบรัน บัลลัก
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
ชาบุมกุล
ลูกนี้เปิดได้
โดนเลยเด เสาแรก
ทำประตูได้ มันเป็นโอกาสสำคัญแล้วครับที่ทำประตูได้แล้วมีโอกาสกลับคืนสู่เกม
ถึงแม้ว่าจะยังมีงานต้องทำกันต่อนะครับแต่ลูกนี้ก็ปลุกความหวังพวกเขาขึ้นมาได้แล้ว
ไล่ตามมา2-1ทำท่าจะเปิดบอล คืนบอลให้กับเพื่อน
กระบะข้าว
ที่เขาต่อบอลดีว่ะ
ยูเลนบรัน
<coughs> เขาตัวเก่งมากเลยอ่ะแบบว่านักเตะแบบ
กริมัลโด ชาบุมกุล
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว ต่อบอลได้ดี
บัลลัก
ฟรีคิกจากตำแหน่งนี้
โอ้โหเหี้ยฟรีคิกอีกไอสัตว์ แม่กูไม่ได้ชนเลยนะเว้ย เชียเล่นไวอีกกูโดนอีก
ฟรีคิกมาตรงนี้เร็วจริงๆ
ควยเอ้ย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหต้องยกย่องสปิริตของพวกเขาจริงๆครับ
คุยเอ้ย
จากตามหลัง 2ลูก
ไอ้สัตว์
กลับมาตามทันแล้วจนได้
เป็นคู่ที่เดายากว่าใครจะชนะครับไม่ว่าจะมีทีม
ไอ้เหี้ยยึกยัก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 
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นฟรีคิก
อยู่นั่นน่ะ
ตามตีเสมอมาที่2-2
ผมก็ไม่ชอบเลยคนเล่นบอลแบบเนี้ยพูดตรงๆเลยนะ ยึกยักยึกยักอยู่นั่นน่ะ
สกัดได้แบบแม่นยำ
ไม่รู้จะยึกยักยึกยักไปไหนอะน่ะ
กริมาลโด
แทบจะไม่เสียบอลนะครับในเกมนี้
เนี่ยดูดิ ยึกยักยึกยักยึกยัก
ซอนเฮืองมิน
เดียบี้ ชาบุมกุล
โอ้ยเฮีย
คืนบอลมาที่ซองเฮนมิน
อือหืออื้อหืออื้อหือไอ้สัส
ยิงได้เฉียบขาดเป็นอีกหนึ่งสกอร์
ไอ้เฮียเอ้
ไม่อยากเชื่อว่าพวกเขาจะได้กลับมาแซงนำได้
ยเริ่มหงุดหงิดแล้วอ่ะ
เป็นการ comeback ที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับกับการก้มหน้าก้มตาไล่มาทีละลูกจนสำเร็จ
มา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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เป็นประตูขยับเข้ามาที่3-2
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ส่งขึ้น
แรเนอร์
อิตาลีอิตาลี
เป็นใบเหลือง พวกเขายังไม่พร้อม
กริมาลโด ฟิลิปลาม
ตามได้อยู่
มัตเทอุส
ส่งไปมา
รอยส์
อืมสัตว์เอ้ยนิดเดียว
นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
โทนี่โครส
มันน่าทึ่งมากด้วยความพยายามอย่างหนักของทีมเจ้าบ้านแล้วเขาก็มาได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายแบบนี้
ใช่ครับแล้วต่อจากนี้ไปก็น่าสนใจแล้วครับว่าพวกเขาจะเลือกเดินหน้าต่อหรือว่าถอยไปรักษาสกอร์ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากนี้ครับ
ซอนเฮืองมิน
อือหือไอ้สัตว์
ไม่มีใครครองบอล
รอยส์
เอ้าเฮีย
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้โห
ทำประตูได้
สัตว์เอ้ย
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
อืม
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูแหละครับเนียบมากๆเลย
สกอร์ขยับไล่มาเป็น4-2
จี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  โอ้ยเฮียหลอกให้ยิ้มไม่สาดแล้วขโมยรอยยิ้มไปเฮีย แก้หนึ่งเกมแก้หนึ่งเกมแก้หนึ่งเกม ขอแก้หนึ่งเกมขอแก้หนึ่งเกม ได้ครับเดี๋ยวทักไปหา ไอ้สัตว์ สมกับเป็นแชมป์โลก
ท่านผู้ชมครับเราไปชมเกมการแข่งขันกันที่เอติฮัดสเตเดียม
ตานี้แหละ ไอ้สัตว์ มาตื่นเต้นตื่นเต้นไปหน่อยตื่นเต้นไปหน่อยเด
คาบาคา
ตื่นเต้นนะเด
แทปโซบา ยูเลนบรัน ชาบุมกุล
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอกาสมาถึงแล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
รู้ว่าจะยิงไอ้เหี้ยแต่หลอกอ่ะ
ประตูแรกของเกมนำ 1-0โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
ไอ้เหี้ย เก่งขนาดนี้ใครจะเล่นด้วยวะ
โทนี่ โครส
เล่นได้ดี
มัตเทอุส
ให้บอลให้กับเพื่อน ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
ถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องเปิดแล้วแหละไอ้เหี้ย
โคลเซ่
อุ้ยสัตว์
ได้โอกาสแล้วแต่พลาดเป้า บัวเต็งผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี ได้โอกาส
ได้ครอสแล้ว
ถ้าบุกไม่เข้าก็เดินเปิดหม่งแล้วล่ะกูไอ้เหี้ย
บัลลังก์ ยูเลนบรัน
ส่งคืน เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ
ชาบุมกุล โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะครับแต่ฝั่งรับก็เสียท่าง่ายไปหน่อยเหมือนกัน
ยังได้บอลอีกนะ โอ้โหไอ้สัตว์
มีโอกาสเปิดบอล คาบุมกุล
โอ้โหไอ้เหี้ยยังหลอกยังยึกยังนู่นยังนี่ยังนั่นยังนั่นอีกนะไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำประตูได้
ดูดิ คือกูไม่รู้อะว่าจะไปไหนอะไอ้เหี้ยพูดตรงๆเลยนะเว้ยกูเป็นคนที่เล่นกองหลังดักบอลเก่งอยู่นะเว้ยแต่กูไม่รู้จริงๆอะว่าจะไปไหนไอ้เหี้ยเขาจะไปไหนก็ไม่รู้อะไอ้สัตว์
ยิงขึ้นนำไป 2-0 ส่งไปมา ยิงได้เฉียบขาดรอดแล้ว
สัตว์
เตะมุมโดยโทนี่ โครส
ไปลูกหนึ่งไปจาน ไอ้เหี้ยไปดิสัตว์โอ้โหยังเบียดกูไปได้อีก
แต่บอลขึ้นหน้าโอ้เขาผ่านไปแล้ว มันต้องแบบนี้สิ
ไอ้เหี้ย
ผู้รักษาประตูมาคว้าบอลไม่ยาก
มัตเทอุส ยูเลนรัน ชาบุมกุล
ดูดิอ่ะไอ้เหี้ยอ่ะ ขยับมานี้อ่ะไอ้สัตว์ไปนู่น
โอกาสได้บอลในกรอบ โดนกดดันจนทำให้ต้องเสียบอลล่ะครับ
ฟิลิปลาม โทนี่โครส โรเซ่ รอยส์
นิดเดียว
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
โทนี่โครส
ซอนเฮืองมิน
ไปอีกแล้วไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยเล่นมุมเนี้ย
ชาบุมกุล
มาอีกแล้วไอ้สัตว์ชามงกุลเนี่ยเอาไปลาม
เล่นได้ดี ฟิลิปลามแย่งลูกกลับมาได้ครับ
โรเซ่
คาบาข้าวแย่งลูกกลับมาได้ครับ
ไปไม่ได้เลยวะ
ยูเลนรัน โรเซ่
โคเซ่โอ้โหโดนเบียด
ซอนเฮืองมิน
เชี่ยหลังแข่งเป๊ก
ชาบุมกุล ยูเลนรัน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกดดันชิบหาย
ยิงแรงไปแล้ว
ฟิลิปลาม รอยส์
ลูกนี้เซฟได้ จบครึ่งแรกสกอร์2เริ่มช่วงครึ่งหลัง
แวร์เนอร์ รอยส์
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
เดียบี้ มัทเทอุส
โอ้โหไอ้เหี้ยโทนี่โค้ดไอ้สัตว์
ชาบุมกุล
โดนยิงไกลอีกแล้วกู
โอ้โหยิงลูกนี้บอลตรงตัวผู้รักษาประตู เตะมุมโดยโทนี่โครส เกือบเสียหลักแต่ก็ส่งตัวได้
โทนี่โครส ฟิลิปลาม
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
โรเซ่
โอ้โหไอสัตว์ไอ้
โทนี่โครส
ใจร้อนไปหน่อย
ชามุมกุล รอยส์ มัตเทอุส
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล
เดียบี้
คืนบอลให้กับเพื่อน
โกเรสกา โทนี่โครส
ทำท่าจะเปิดบอล
หืม
น่าจะเป็นการทุ่ม ยัดเข้าไปได้เลย บอลออกเป็นลูกตั้งเตะจากประตู
ไม่โค้งว่ะ เออเขาเล่นเป็นคนเล่นท่าเยอะเว้ย มันแบบจังหวะยึกยักแล้วเขาใช้ท่าที่แม่งเขารู้ว่ากดปุ่มเนี้ยมันจะไปตรงนั้นอ่ะ
ซอนเฮืองมิน
กบข้าว
เอาคอยดูมาละท่า ล้มไปไอ้เฮียลูกโทษคุยไอ้สัตว์
ผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษ
กูไม่ได้กดเบียดสักนิดนึงเลยวิ่งแค่ตาบอลเฉยๆไอ้เฮีย
จุดโทษชัดเจนมากครับแต่ผู้ตัดสินมือหนักไปหน่อยไม่ควักอะไรเลย
ก็ถือว่าจะใช้ศิลปะในการตัดสินช่วยด้วยนะครับ
มึงดู stream เขาที่เขายิงตรงไหนไอ้สัตว์ยิงกลาง
มองว่าเป็นแค่จุดโทษก็พอแล้ว
โอ้โห
เขายิงจุดโทษเข้าไปแล้วครับ
เว็บเด้ง3-0
เมื่อมีความมั่นใจทุกอย่างก็ง่ายแหละครับเขาสนุกกับมันแล้วทำได้เยี่ยมมาก เป็นทีมนำที่ไม่ธรรมดาจริงครับพอนำแล้วพวกเขาสามารถพลิกเกมได้
รอยส์
โอ้โหเฮียเจาะหลังไม่ได้เลยว่ะ เจาะไม่ได้เลยเฮีย เฮ้ยเฮียซองแม่งวิ่งโคตรไวเลยเฮีย
ซอนเฮืองมินมีโอกาสเปิดบอล
เริ่มรู้แก้วแล้ว เริ่มรู้แก้วแล้วไม่ทันแล้วไม่ได้แล้วเลี้ยงไม่ได้แล้ว
กบข้าว
ส่งขึ้น
เอาดี
โอ้โหเป็นลูกโขกที่ว่าสวยแล้วแต่การยิงเซฟมันสวยยิ่งกว่าอีกครับ
ไอ้ที่ยังไปตรงนั้นได้อีกนะ
ป้องกันเอาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อครับลูกนี้เป็นปฏิกิริยาที่สุดยอดของผู้รักษาประตู
ไม่บ่อยครั้งนะที่จะมีทีมเข้าสู่เกมได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้แล้วคุมทุกอย่างไว้ได้หมดและเป็นผู้ชนะไป
โอ้ล้ำไอ้เหี้ย หลังมันไปไม่ดีเลยว่ะ หน้า ร้อย
โทนี่โครส เดียบี้
โอ้โห
โอกาสมาหยุดดีมาก
สัตว์
เตะมุมโดยโทนี่โครส ลูเลียนบรันท์ทำประตูอย่างสวยงาม
4-0หมาเจ็ดแม่
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูล่ะครับเนียบมากๆเลย
เป็นเกมที่ทีมหนึ่งครองเกมได้อีกทีมนั้นยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยครับ
ไม่วันนี้ผมง่วงนอนเฉยๆเว้ย ง่วงนอนเฉยๆชุดแชมป์ผมยังทำไม่เสร็จไงเดี๋ยวรอทำเสร็จก่อนผมง่วงนอนเฉย
มัตเทอุส
ได้โอกาส เลี้ยงได้ยอดเยี่ยมมาก
ไปเน้งๆ
ลูกนี้ได้เบิร์ด
ไปคู่ลูกหนึ่งโอ้โหลูกหนึ่งก็ไม่ให้กูนะ
แวร์เนอร์เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
ขี้งกจังวะ
ยอดเยี่ยมมาก
เดียบี้
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้ โอ้โหเซฟได้อะไรเช่นนั้น
ไอ้เชี่ยบัลลัดมันทำได้ขนาดนี้จริงๆเหรอวะไอ้เชี่ยบัลลัดน่ะ ยิงกูซะหมดความมั่นใจเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกมากครับไว้เจอกันใหม่ ผมง่วงนอนเฉยๆจริงๆอ่ะ <laughs> ปากดีก่อนไปด้วย <laughs> ปากดีก่อนเขาเก่งครับเขาเก่งเขาเก่งสนุกสนุกสนุก คือถ้าเราเล่นกับคนยิงเก่งอ่ะผมเชื่อได้ว่าเราต้องเก่งตามเขาสักวันด้วย ไม่เอาจริงๆอ่ะจังหวะที่เขาเลี้ยงอ่ะ คือเหมือนเขาอ่ะอ่านเราออกไว้ว่าเราอ่ะจะดักบอลไปทางนี้นึกภาพปะแล้วเขาไปอีกทางหนึ่ง งงไหม เหมือนเขาแบบคิด แล้วก็ทำเลยอ่ะแบบไวอ่ะเหมือนเขาอ่านปุ๊บแล้วเขาทำเลยอ่ะ อยากได้ตัวไหนอ่ะผมต้องนั่งดูอ่ะเราต้องดู ทีมเขาเหรอคือเราต้องดูทีมนี้ถูกต้องไหม คือเราต้องดูทีมนี้ของเขาใช่ไหมครับหรือว่าต้องไปดูอีกทีมอื่น ผมจะได้ไปอัพนักเตะก่อน เขาเก่งเขาเก่งน้องเขาเก่งต้องยอมต้องยอมต้องยอม น้องเขาเก่ง ไหนทำไมผมส่องไม่เห็นได้อ่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อทีมนี้ที่เราส่องกันบ่อยๆอ่ะเหรอ มันมีตัวไหนอ่ะ อันไหนอะเราจะดูยังไงอะครับ ผมมันไม่มีตัวอยู่เยอรมันเลยอะเด มันไม่มีตัวอยู่เยอรมันเลยผมต้องดูยังไงอะครับ อ๋อ อ๋อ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  อยากได้เหรอผมอยากได้เยอรมันอะครับ อ๋อเขาจะหาสปอนเซอร์ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทุกวันนี้ผมไม่รู้จักการีน่านะผมไม่มีดีลกับการีน่านะผมดีลกับเมียผมสองคนเลยประเด็นนะเวลาจะทำตัวต้องดีลกับเมีย